มาแล้วแอร์ใช้ได้แล้วครับอ่ะสวัสดีทุกท่านครับอยู่ใน 300 Garagelife Showroom ในวันศุกร์ครับผมบอกแบบนี้ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ เปิดบริการทุกวันครับกับราคาเด็ดๆมีรถเข้าใหม่เพียบ Stock 300 Garagelife Showroom โคตรแน่นราคาโคตรดีอยากได้คันไหนบอกมาเลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ก่อนครับสำหรับท่านใดที่มีโชว์รูมหรือมีสถานที่ว่างอยากให้เรา scale up โชว์รูมนะฮะใหญ่ขึ้นมีสถานที่มากขึ้นนะฮะก็แนะนำมาได้ครับตอนนี้ล้นมากที่300 Garage รถล้นมากนะฮะก็อยากขยับขยายใครมีที่ดินในราคาพิเศษนะฮะเช่านะไม่มีปัญญาซื้อนะฮะแล้วก็ในส่วนของโชว์รูมอะไรก็แนะนำก็ได้เราแวกฝั่งธนนะฮะฝั่งพระราม2กาญจนาภิเษกราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์แนะนำผมมาหน่อยนะฮะดีลดีๆมาให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะหรือใครอยาก support อะไรก็ติดต่อมาได้นะฮะเปิดรับหมดนะฮะทุกการ support นะฮะเราอยากเติบโตนะครับอ่ะแล้วก็เปิดรับสมัครเซลล์ประจำโชว์รูม2อัตราครับแล้วก็แอดมินนะฮะ2อัตรานะฮะแล้วก็ในส่วนของเซลล์ทีมออนไลน์ รับไม่อั้นครับใครอยากขายรถออนไลน์กับเราแล้วรับคอมมิชชั่นอยู่บ้านเฉยๆแค่เอารถเราไปโพสต์รับคอมมิชชั่นได้ง่ายๆกับ300 Garage นะฮะสามารถสมัครมาได้นะฮะอ่ะขอคนละ1แชร์แล้วกันวันนี้อย่ารีรอเลยเราพาไปดูรถข้างนอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวเข้ามาข้างในนะฮะข้างนอกนี่ทีเด็ดมากครับเดี๋ยวให้น้องเตรียมกุญแจก่อนข้างนอกนี่ทีเด็ดมากนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์มือ2จาก300 Garage นะฮะแต่เรามีรถใหม่ด้วยเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งสไลด์ตรงมาจากแหลมฉบังครับรถเพิ่งลงจากญี่ปุ่นเลยนะฮะหลายๆคนบอกเฮ้ย300 Garage ขายรถใหม่จริงเปล่าวะมีรถจริงเปล่าวะ ก็ไม่จริงหรอกเอาผ่านส่งมอบไปโหลไปประมาณโหลกว่าแล้ว นะฮะ ส่งมอบไปโหลกว่าแล้วนะครับนี่ครับรถเข้าใหม่ new car ครับ Made in Japan สดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยรถใหม่ป้ายแดง รถใหม่ป้ายแดงครับที่ ราคามือสองไม่แพงกว่ารถใหม่ป้ายแดงที่กูขายอีก เอาดิ สำหรับท่านใดครับที่อยากจะได้รถโตโยต้าซูเปอร์ครับคันนี้คือ GR Supra ไม่กี่โลล้างไปเลยไม่ต้องกลัวล้างไปเลยเดี๋ยวก่อนดูไมล์เท่าไหร่ คันนี้ไมล์เท่าไหร่กุญแจอยู่ป่ะ เลขไมล์น่ามาสัก60โล เอารถใหม่คุยเป็นรถใหม่ป้ายแดงดีกว่ามันรถใหม่ทั้งคู่อยู่แล้วรถใหม่ป้ายแดง GR Supra ราคามือสองมึงเปิดเลย คุณไปเปิดดูเลยครับขายกัน4ล้าน5ล้าน6ล้าน คันนี้ GR Supra เครื่อง 2,000 ราคาผมขายถูกที่สุดในตลาดครับ warranty คุณ3ปี 50,000 กิโล ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ติดฟิล์มรอบคันให้ครับของบาวฟุ้งซาบิเกตพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีให้1รอบ คันนี้ราคาเราตั้ง 4,190,000 บาทโอ้โหโคตรถูกอยู่แล้วแต่ถ้าคุณดูไลฟ์นี้นะ ดูไลฟ์นี้นะมีเพียงคันเดียวนะหมดแล้วหมดเลย 3,990,000 บาท เอาดิ ดาว 30% ดาว 30% ผมท้าชนเลย 3,990,000 บาท มึงไปเปิดอินเทอร์เน็ตเลยว่ามีไหมราคานี้ 3,990,000 บาทครับสำหรับ Toyota Supra GR ป้ายแดงครับ จัดไฟแนนซ์ดาว 30% หมดแล้วหมดเลยมีเพียงคันเดียวผมได้มาแค่คันเดียวครับ คนบอกว่าโอ้ยเครื่อง 3,000 เครื่อง 2,000 เครื่อง 3,000 ขายกัน5ล้าน5 6 ล้าน เครื่อง 2,000 ในราคานี้ผมได้ราคาพิเศษมาเพียงคันเดียวเท่านั้น 3,990,000 บาท ขายแบบไม่เอาหาอะไรเลย เอาชื่อ ไม่ต้องต่อแล้วนะ ขายแบบนี้ต้องต่ออีก ผมโคตรงงเลย ลูกค้าครับทักมา S60 ผมขายในราคานี้ ถูกกว่าราคามือสอง ต่อได้ป่ะทั้งที่มึงไปดูว่าคันละ3ล้านกว่า2ล้านปลาย เจอกูถูกยังไม่รู้จักคำว่าถูกอีก นะฮะ 3,990,000 บาท Toyota Supra GR 2000 นะฮะ สวยๆครับคันนี้ นะฮะดูได้เลยรถสวยจัดครับ ตอนผมซื้อคันเหลืองแม่งเกือบ5ล้าน วันนี้ผมทำในราคาพิเศษสุดๆครับ GR 86ไอ้ GR Supra ครับราคา 3,990,000 บาท ถ้าใครหาอยู่นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรเดือด เดือดแบบว่า โหไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีอีกแล้วแบบนี้นะฮะผมบอกเลย รถสวยสีแดงไม่ได้สีบอดด้วยสีแดงรถใหม่ป้ายแดง 3,990,000 บาทเครื่องเสียงทุกอย่างครบหมด นะฮะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยรถใหม่ป้ายแดงนะฮะนี่ยังมีป้ายมาจากญี่ปุ่นอยู่เลยนะฮะเพิ่งสไลด์ส่งเมื่อกี้เลยแล้วก็ไลฟ์เลยฮะ นะฮะคันต่อไป Honda S660 ครับ rare item สุดๆครับรถปิดลายการผลิตเรียบร้อยแล้วคันนี้ผมได้รถใหม่ป้ายแดงจากญี่ปุ่นแบบโคตรแบบโชคดีเลย สีเขียวเลมอนครับมาพร้อมกับหลังคาแดงเกียร์ออโต้ 2,190,000 บาทอยากให้คุณดูครับว่าในตลาดเมืองไทย ครับ ขายกัน2 ล้าน 3จนถึง3ล้านกว่าแม่งรถมือสอง รถใหม่ป้ายแดง 2,190,000 บาทเท่านั้นเฉพาะในไลฟ์นี้เลยนะ 2,190,000 บาท warranty ให้คุณ3ปี 50,000 กิโลซื้อ warranty กลาง warranty กลางให้คุณดูแลเลยฮะไม่ต้องมาโทรทะเลาะกับผมอะไรที่ผมไม่ได้ซ่อมไม่ได้ไม่เกี่ยวกับผมครับผมซื้อ warranty กลางดูแลคุณเลยไปทะเลาะกับบริษัท warranty ไม่ใช่มาทะเลาะกับผม นะฮะ สบายๆต่อทั่วประเทศไทยครับคันนี้ครับได้สีเขียวมะนาวภายในใหม่กิฟรถใหม่รถป้ายแดงอ่ะรถสวยนะฮะคันนี้ Limited Edition โคตรโคตรใครที่อยากจะได้นะฮะด่วนเลยนะฮะมีแค่คันเดียวหมดแล้วหมดเลย ผมไม่รู้ว่า มีเงินจะสามารถซื้อมันได้อีกหรือไม่นะฮะเพราะไม่มีอีกแล้วผมต้องบอกแบบนี้ว่าเพราะไม่มีอีกแล้วนะฮะไม่มีอีกแล้วจริงๆหายากมากสำหรับท่านใดที่อยากได้นะฮะ Honda S660 ครับคันนี้ สีเขียวรถสวยผมต้องบอกเลยว่ารถเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลย คือถ้าไม่มี รถที่เป็นรถตัวเองลัมโบ ไม่มี C8 นะเก็บไว้ขับแล้ว เพราะผมการันตีว่าคุณขับไปไม่มีคำว่าขาดทุนเลยอ่ะมัน limited มากๆสำหรับรุ่นนี้นะฮะท่านใดที่อยากได้ Honda S60 นะครับคันนี้คือตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดครับในประเทศไทยเลยดีกว่า มันไม่มีรถมึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้ แต่วันนี้มึงมีเงินมึงมาซื้อที่กูได้ โชคดีที่กูไม่มีเงินถ้ากูมีเงินไม่ได้ขายหรอกคันนี้ นะฮะ มันคือรถใหม่ป้ายแดงที่ rare item ทั้งคู่ครับถ้าคุณหาอยู่ซูเปอร์ในราคา 3,990,000 บาทหาที่ไหน Honda S60 สีนี้สเปคนี้เกียร์ออโต้แม่งคือคันเดียวในตลาดเว้ย ที่300 กะลาดมาให้คุณแล้วสิ้นเดือนนี้ครับผมจะไปญี่ปุ่นจะไปบุกญี่ปุ่นครับท่านใดที่อยากจะได้รถราคาดีๆนะฮะ สามารถ pre-order ผมได้ ผมจะทำราคาแบบตลาดแตกให้เลยสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ใหม่ป้ายแดง New Car Import Car by 300 Garage นะฮะ ถ้าคุณอยากจะ support ผมทำให้ในราคาโคตรพิเศษเลย ผมจะบอกให้ผมจะทำราคา GTR R35 Pure Edition ราคาสะเทือนวงการเลย บอกแค่นี้สำหรับท่านใดที่อยากได้นะฮะซูเปอร์ดาวกี่เปอร์เซ็นต์ดาว 30% ครับแอดมินทักไปหาหน่อย แอดมินทักไปหาคุณ อนุภาพหน่อย นะฮะทักไปหาคุณอนุภาพนี่ผมบอกแล้ว ไม่ให้ดูนะฮะไม่ให้ดูนะฮะเขาพิมพ์มาแล้วว่าขายกี่บาท S60 ครับ ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดผมบอกเลยไม่น่ารอดครับนะฮะอยากได้คันไหนติดต่อมาอยากได้คันไหนติดต่อมาเลยนะฮะด่วน ถ้าอยากได้ติดต่อมาด่วนนะฮะช้าหมดอดแดกรู้ไหมว่าระยะเวลาที่ผมก่อนจะเฝ้ารอมันมาเนี่ย45 วัน โหมันโคตรทรมานเลยอ่ะ คืออยากให้มันมาอยู่เมืองไทยอ่ะเราอยากเป็นคนที่จะแบ่งปันให้สำหรับคนที่ชอบรถเอาไปใช้อ่ะเชื่อมันโคตรทรมานเลยอยากให้มันมาเร็วๆมากๆนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากได้นะด่วนนะ Toyota Supra GR Supra 3,990,000 บาท S660 รถป้ายแดงคันสุดท้ายแล้วผมไม่รู้จะได้มันมาอีกหรือไม่นะฮะผมควานหาอยู่นะ Honda S660 เนี่ย 2,190,000 บาทเท่านั้น นะฮะ เราไปกันต่อนะฮะ ไปกันต่อมีรถเข้ามาอีก Mercedes-Benz SLK 200 รถศูนย์ใหม่ไม่ถึงแสนนะฮะราคาช็อกตลาดครับราคาช็อกตลาดอีโวล่าขายแล้วนะฮะรถของพี่โทนบางแคขายเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะคันนี้ครับ SLK ขอกุญแจเปิดหลังคาหน่อยหลังคาแก้วไร้ริ้วรอยนะฮะสีดำภายในดำรถใหม่ 90,000 ราคา 1,290,000 บาท นะฮะ โช้ค H-Drive มั้งฮะถ้าจำไม่ผิดโช้ค H-Drive 1,290,000 บาท นะครับใครอยากได้โทรมาเลยนะขายได้ขายให้ 1,290,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 1.3 ล้านแล้วอะ จัดไฟแนนซ์ได้ 1.3 ล้านครับออกรถ0 บาท มาดิ นะฮะอยากได้โทรคุยนะฮะราคาโคตรดีไม้ 80,000 ไม้ 97,000นะฮะรถเพิ่งมาสดๆร้อนๆจากบุรีรัมย์สวยๆเลยคันนี้สวยๆลูกค้ามา turn รถใหม่ไปนะฮะผมขายให้ในราคาแบ่งปันกันไปใช้ครับ 1,290,000 บาท 1,290,000 บาทฮะ FC ช่อง 4ครับขอบคุณครับพี่บังซาเซ็ตไบซานะฮะจองแล้วนะฮะเซ็ต4จองแล้ว อ่ะคันนี้โปรอยู่เท่าไหร่599ครับฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนไปเลย ซีรีส์7ครับ ไม่ต้องตกใจนะเว้ยซีรีส์7 599ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนมีเพียงคันเดียวแล้วนะซีรีส์7 730 IL นะฮะสีเดิมสีเทานะฮะ wrap สีดำรถสภาพสวยเลย 599,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนด่วนนะฮะแต่งครบหมดใครที่อยากจะได้ด่วนนะฮะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ไม่มีอีกแล้ว นอกจากนี้ไม่มีอีกแล้วฮะ นะฮะผมต้องบอกแบบนี้ว่าไม่มีอีกแล้วราคานี้เดือดมากๆนะฮะอ่ะ เบนซ์ A250 จองแล้วไม่ผ่าน ทำไงขายใหม่เลยฮะขายอยู่859ผมโปรโมชั่น 799,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนเลยครับคันนี้ A250 AMG part คาร์บอนรอบคันเบรก AMG ล้อบาบัดแท้เฉพาะของแต่งไม่ต่ำกว่า 300,000 แต่กูไม่ถอดให้นะไม่ใช่มึงบอกว่าของแต่ง 300,000 ถอดไปแล้วรถไปมึงบ้าเปล่ากูได้มาแบบนี้กูขายแบบนี้ นะฮะ 799,000 บาท warranty คุณ1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆเพราะสไลด์ออยล์คุณฟรี 24 ชั่วโมงครับแล้ว warranty ในเรื่องของตัวรถไม่มีการชนหนักไม่ก็ชนน้ำตัดต่อและเป็นกฎหมายนะผมยินดีซื้อคือแต่ตามจนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อเลยครับนะฮะคันนี้799ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนเท่าคุณซื้อ 700,000 กว่าเอง ถูกลงมาอีกนะฮะ ด่วนนะฮะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นในมุมฝั่งนี้นะฮะอีโวล่านี่ของพี่โทนนะฮะขายไปเรียบร้อยแล้ว restore กลับมาให้พี่โทนนะฮะก็เก็บงานแล้วแต่ถ้าใครอยากได้ก็5 ล้าน พี่โทนขาย5 ล้านครับ นะฮะใครอยากได้5 ล้านครับคันนี้นะฮะอ่ะส่วนต่อไป BMW Z4 40,000 กว่ากิโล 1,490,000 บาทครับ 1,490,000 บาท SLK 799,000 บาท AMG Service ไป 6-7 หมื่นแล้วนะทำไปหมดแล้ว 799,000 บาทถูกที่สุดในตลาดแล้วนะฮะ SLK มึงดูเดี๋ยวตอนนี้รถกูที่จอดกูโคตรล้นเลยกูต้องเอารถแบบนี้มาจอดอย่างเงี้ย ข้างในก็แน่นอ่ะคันนี้นิสสันคิ้วรถส่วนตัวนะฮะเพิ่งซื้อมาแล้วอยากจะไว้ใช้แต่ถ้าได้ราคาขาย 499,000 บาทแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวเก็บช่วงลงช่วงล่างอะไรหมดเครื่องอะไรโอ้ยทุกอย่างจะเก็บหมดสงสี 499,000 บาทลองไปทำเองก็จะรู้ว่าแม่งคุ้มมากๆนะฮะอ่ะซูเปอร์นะฮะ399จองด่วนนะฮะ219นะฮะรีวิวตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับอ่ะคาเยน คาเยนแบบนี้เลยดีกว่า ผมขายเอามันละคาเยนนะฮะ คาเยน2คันนี้ ผมขายแบบสนุกสนุกแล้วกันเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้น รถ2คันนี้ผมต้องบอกแบบนี้ฮะรถเป็นรถฝากขาย เป็นรถฝากขายครับสำหรับท่านใดที่อยากได้นะราคา net price ครับ net price สุดๆแล้วนะ net price สุดๆแล้วไม่มีต่ำกว่านี้แล้วจาก 2,490,000 บาทใช่ไหมเราคุยกับลูกค้าที่ฝากขายแล้ว เราขอราคาแบบว่า โหดๆเลยได้ป่ะร้องแบบต้องจองอ่ะคาเยนดีเซลคุณไป search ราคาได้เลยไม่มีต่ำกว่า2 ล้าน 2 2 ล้าน 3ผมขาย 1,990,000 บาทครับ2คันมาเลือกเอามาก่อนได้ก่อนคุยแบบนี้ฮะไม่ต้องคุยเยอะพานาเมล่า269ครับ เอาผ่านผมครับขายดาว 850,000 ผมลดให้ 400,000 เหลือดาว 450,000 พอ นะฮะรถส่วนตัวเพราะรถใหม่ผมมาแล้วคันนี้ขายดาว 450,000 เป็น Exclusive เล้าเครื่อง 3,500 นะฮะเครื่อง 3,500 ถูกที่สุดในตลาดแล้วครับแล้วก็เป็น Exclusive เล้าเบาะพิเศษครับสำหรับท่านใดที่อยากได้คันใหม่6ล้านกว่านะฮะวันนี้ผมขายดาว 450,000 พอแล้วก็ผ่อนต่อนะฮะผ่อนต่อนะครับเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อกับบริษัทราชธานีครับนะฮะเพราะรถคันใหม่ผมจะมาแล้วนะฮะ ของจริงครับที่300ขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณพี่ด้วยนะฮะพี่จิรชัดนะฮะพี่ป๊อตนะฮะก็ออกรถที่ไหนคันไหนรถใหม่ป้ายแดงก็ใส่กรอบสัก300กะลาดขอบคุณนะฮะที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับมากันต่ออย่าให้เสียเวลาฮะอย่าให้เสียเวลาด้านในครับด้านในเรายังมีรถใหม่ป้ายแดงราคาพิเศษครับนี่ซูซูกิจิมมี่ เชื่อป่ะมีคนทักผมมาเพียบเลย มีราคาถูกกว่านี้ป่ะคือกูอยากจะบอกว่าราคาเนี้ย ก็หาแทบไม่ได้แล้วต้นทุนกูก็แทบจะไม่เหลือกำไรแล้ว ขายถูกจนไม่รู้ว่าจะถูกยังไงแล้วนะฮะก็ยังจะต่ออีกเอาแบบนี้ครับซูซูกิจิมมี่รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ 1,690,000 บาทลดจาก 1,790,000 บาทสามารถเอาไปเทียบในราคาตลาดได้เลยแต่ผมจะขายในราคาที่พิเศษสุดๆมีทุกสีเลือกเลยครับ 1,650,000 บาท
เอารถเก่ามาย้อมเปล่า
รถใหม่ป้ายแดงครับโมเดล223 1,650,000 บาทครับไม่ใหม่มึงไม่ต้องซื้อ
รถถูกกฎหมายเปล่า
ถูกกฎหมายดิที่จะจัดไฟแนนซ์ไม่จัดไฟแนนซ์ต้องจัดไฟแนนซ์มึงไม่จัดไฟแนนซ์ไอ้ถ้ามึงจัดไฟแนนซ์เนี่ย ถ้ารถมันผิดกฎหมายบริษัทเขาจะออกเงินให้มึงป่ะ
เอาเข้ามาทีละครึ่งคันเปล่า
เอามาเต็มคันครับเต็มลำครับนะฮะรถใหม่ป้ายแดง 100% ครับ 1,650,000 บาทเท่านั้น มีทุกสีครับผมจัดโปรเลยมีทุกสีอยากได้คันไหนจัดไป อยากได้คันไหนจัดไปครับ
สีเขียว มีไหม
เม
สีฟ้ามีไหม
กูต้องถามแบบนี้ดีกว่ามึงจะเอาสีอะไร เพราะกูเจอแบบนี้ พี่มีสีอะไรบ้างอ่ะอ๋อมีสีนี้อ๋อผมอยากได้สีนี้ แต่สรุปว่ากูมี แล้วก็เงียบไป
อ่า
สรุปผมถามคุณดีกว่าคุณอยากได้สีอะไรถ้าคุณอยากได้สีอะไรแล้วผมมีคุณโดนแน่นอนผมมีแทบทุกสีผมมี Stock เยอะผมต้องบอกว่าผมโชคดีผมมีพันธมิตรดีๆครับที่ ทั้งผมเอาเข้าเองทั้ง dealer รถใหม่เอามาให้ผมช่วยขายด้วยนะผมเลยมี Stock ในราคาที่ผมไม่ได้ลงต้นทุนเยอะผมก็ขายในราคาแบ่งปันผมอยากจะเป็นคนคนหนึ่งครับที่ไปงานรถและเห็นกรอบป้าย300 Garage หรือสติกเกอร์หรือรถที่ออกจาก300 Garage ไปแล้วไปจอดในงานหรืองาน meeting ต่างๆครับเชื่อมันโคตรมีความสุขเลย
ใช่ ก็ต้องบอกว่าพี่แชมป์โชคดีนะคะ ได้คนที่เป็นต้นน้ำ
ครับ
ค่ะ เป็นคนที่เป็นต้นน้ำนะคะ ในเรื่องของตัวรถนำเข้าเนี่ย
ครับ
ก็เลยได้ราคาพิเศษจริงๆ และที่สำคัญนะคะ เงื่อนไขดีหมดทุกอย่าง ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นรถใหม่ป้ายแดง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นรถแบบ
ใช่
รถผ่านการใช้งานเอามาย้อมแมวขาย หรือว่าเอารถที่แบบว่า เอ้ยรถสต็อกไม่ดีอะไรเงี้ย ไม่มี อันนี้คือรถที่แบบเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ
ก็ดูจากผลงานแล้วครับเราขายเอาผ่านไปค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ผมต้องบอกแบบนี้ว่าเราไม่อยากขิงนะว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าแรกๆที่ขายที่จริงมันมีหลายๆท่านแหละแต่เราโอกาสดีที่เราไปเอารถจากที่
ค่ะ ค่ะ
แหลมฉบังแล้วก็ขนวันนั้นเลยมาพร้อมกัน 6คันลูกค้าก็มาเลือกกันแล้วก็ผมก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่ปล่อยรถพร้อมๆกันแบบหลายๆคันน่ะแล้วมีรถจอดให้เลือกระหว่างสีขาวสีดำให้ดูหลาย
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
option มีหลายราคาหมดนะฮะเอาผ่านเวลไฟไม่มีจอดแล้วนะเพราะเราไปหมดแล้วแต่เรายังคงมีราคาโปรโมชั่นอยู่
อ่าฮะ
ที่ราคา 4,590,000 บาท
ค่ะ
เริ่มต้นนะ
ค่ะ
ครับส่วนเวลไฟเอาผ่านอะไรพวกนี้เรามีให้เลือกนะสต็อกเราสิ้นเดือนเราเข้ามาเยอะมาก
ใช่ จะบอกว่ารถนำเข้าอะค่ะ
นะครับ
บางทีล็อตแรกที่มันเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าอยากจะจองเพราะว่าเห็นราคาโปรโมชั่นดีแล้วอะกลัวว่าจองแล้วต้องแบบรอนานไหมหลอกให้พี่จองราคาโปรโมชั่นต้องรอรถทีเดียว3เดือน4เดือนเห็นคนอื่นแต่งจนเสร็จแล้วขับจนช้ำใจแล้วยังไม่ได้รถแบบนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกว่าพี่แชมป์เนี่ยได้ขนส่งที่เป็นต้นน้ำในเรื่องของตัวรถนำเข้ามา
ครับ
คือเราเนี่ยไม่ได้เอารถเข้ามาแค่เดือนละครั้งแต่เราเนี่ยมีการเอารถเข้ามาเป็นละลอกเป็นคลื่นเลยดีกว่า
ครับ ใช่ผมต้องบอกเลยว่าโชคดีมีหลายๆพันธมิตรที่
ค่ะ
support ผมถึงแม้วันนี้แล้วผมอย่างหนึ่งผมไม่ชอบขายแบบใบกระดาษ
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะผมกลัวว่าวันหนึ่งผมไม่สามารถ control ได้แต่ถ้ารถผมจอดอยู่เนี่ยแล้วผมส่งรถให้ลูกค้าได้สบายๆแต่ถ้าสิ้นเดือนนี้ผมบินไปญี่ปุ่นคุณสามารถ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
make order ผมได้เลย pre order ผมได้เลยครับ
ค่ะ
สามารถคุยกับผมส่วนตัวได้ตรงเลยอยากได้คันไหนแล้วคุณพร้อมซื้อผมทำในราคาที่แบบผมไม่ต้องลงต้นทุนน่ะ
อ่าฮะ
ถ้าคุณพร้อมที่จะจ่ายผมในราคาที่ พิเศษแน่นอนผมจัดให้
เราต้องใช้คำว่าเราแทบจะขายส่งรถนำเข้าแล้วดีกว่า
ใช่
เราไม่ได้เน้นในเรื่องของรอบบินต่อคัน เราเน้นในเรื่องรอบบินเรื่องจำนวน ยิ่งเราขายเยอะเนี่ยเราด้วยความที่ว่าเรามีรถสต็อกพร้อมส่งค่อนข้างเยอะเนาะเราไม่ได้ไปเน้น
ครับ
margin ส่วนต่างตรงนั้นแล้ว เราเน้นเป็นว่าปล่อยยังไงให้ได้เยอะที่สุด
ใช่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมวางแผนในแผนธุรกิจไว้เราอยากจะแบ่งปันรถเนี่ยคืออยากให้เป็นส่วนหนึ่งของรถยนต์ที่แปลกๆอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
Supra
นะคะ
S60 Corolla 400Z MX5 เรามีทั้งรุ่น 990S รุ่นแบบพิเศษอะหลาย ๆ รุ่นของ
ค่ะ
ND อย่างเงี้ยเรามีหลาย
ค่ะ
ๆ รุ่นอะอย่างในส่วนของ R35 ที่กำลังที่สิ้นเดือนนี้เราจะบินไปที่ญี่ปุ่น มี R35 จนถึง
ค่ะ
Limited Edition ก็มี
เออใช่ใครที่บอกว่า Dismo Edition หนูมีให้พี่หรือเปล่าพี่สู้ราคาไหวพี่สะกิดมาเลยต้องบอกเลยว่ามี
แต่เราทำในราคาที่พิเศษอยู่แล้วนะไม่แพงเราต้องบอกแบบนี้ว่า1แล้วก็รุ่นแปลกๆที่ในเมืองนอกอย่างเช่นรถรุ่นต่างๆเนี่ยเราจะเอาเข้ามาให้ในราคาที่แบบว่าแบ่งปันแล้วเราอยากเห็นภาพที่เราเอาเข้ามาเสร็จแล้วเราไปงานรถซิ่งไปงานไหนแล้วเฮ้ยคันนี้เราเป็นคนจัดการเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของลูกค้ามันคือที่สุดแล้วมีกำไรบ้างเล็กน้อยพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ อือหือ ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพ่อค้ารถนำเข้าด้วยกันก็อาจจะ <laughs> ชื่นชมถึงบุพการีได้
ได้อ่ะไปนี่คุณตั้มใครอยากได้รถนะฮะกาลาดยูนิคนะฮะยูนิค
ค่ะ
นะฮะยูนิคอะไรสักอย่างเนี่ยนะ dealer รถใหม่เหมือนกันนะครับเป็นพรรคพวกกันพันธมิตรกันผมก็ตัดรถเขาบ่อยนะฮะก็ติดต่อกันได้นะฮะก็สามารถเขามี
ค่ะ
GR86
ค่ะ
ตัวคลับด้วยมีอัลพีน่า
นะคะ
มีโคโรล่าโหมีเยอะมากมีซูเปอร์ตัวเครื่องเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 ก็ติดตามกันได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะเมื่อกี้นี้ที่พี่แชมป์บอกว่าผมไม่อยากออกใบจองกระดาษผมไม่อยากขายกระดาษต้องบอกลูกค้าก่อนว่าบางทีอะรถบางรุ่นที่มัน rare item มากอะ เราก็ต้องออกกระดาษให้ลูกค้านะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีมันเป็นรถที่ บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นคน request
ใช่เราไม่ได้ซื้อเข้ามา
ว่าจะเอาเป็นตัวพิเศษจริงๆแต่เราไม่มีทางว่าจะซี้ซั้วว่าแบบว่ารับไว้ก่อนมีไม่มีค่อยว่ากันไม่มีแต่เราจะเช็คให้เลยว่าเรามีเราพร้อมส่งเราถึงจะออกใบจองให้เนาะ
ครับ ได้ครับ ผมบอกเลยครับตอนนี้นะฮะหลายๆท่านเนี่ยพ่อค้ารถโทรมาเพียบเลยนะฮะตอนนี้
โทรมาว่าชมโทรมาชม
โทรมาหลายคนถามเรื่องราคารถกันแน่นอนครับ
อ๋อไม่ได้โทรมาชมพี่แชมป์ใช่ไหม
ใช่ฮะเพราะวันนี้หลายๆคนที่เก็บสะสมรถเจอ S660 กับซูเปอร์ไปร้องทุกคนฮะอ่ะเรามีรถใหม่อีกนี่ 400Z 5,90,000 บาทโคโรล่า GR 700 คันในโลกอยู่ที่เราครับ1คัน 3,990,000 บาทราคาดีสุดๆนะฮะซีรีส์4ป้ายแดงเลย 2,000 กิโล 430i สีเขียว British ครับราคา 4,90,000 บาทใช่ไหม 4,90,000 บาทครับหมื่นแล้วฮะเริ่มจำราคาไม่ได้แล้วฮะ
ค่ะ full off นะคะคันนี้เป็นตัวเปิดประทุนด้วยบอกเลยว่าเป็น rare item แน่นอนค่ะใครที่สนใจ BMG 30i อยู่ก็อย่าลืมแวะมาดูที่300 Garagelife นะคะ
นะฮะคันนี้ครับ 2,90,000 บาทครับเคแมนนะฮะคันนี้ครับเคแมนเหมือนกัน718 4,590,000 บาทครับ อ่ะเรามาเปิดคันนี้ดีกว่า MX5 Roadster บาวท็อปหนึ่งเดียวในไทยเกียร์ธรรมดาครับ6 speed นะฮะ 2,790,000 บาทผมขาย 2,490,000 บาทเท่านั้น 2,490,000 บาทวันนี้มีรถเลยรับรถได้เลยนะฮะคุยกันแบบนี้นะฮะ มากันต่อนะครับ GTR R35 6,990,000 บาทครับ 6,990,000 บาทนะฮะ 6,990,000 บาทนะฮะ992 11,490,000 บาท Carrera S สีเกยอน Sport Design Aero Package ครบเลยนะฮะครบเลยนะฮะอ่ะ Stepwgn 2,190,000 บาท Premium Line 2,290,000 บาทครับผมโปรโมชั่นให้ราคาพิเศษครับราคาพิเศษเท่านั้นสำหรับท่านใดที่อยากได้นะฮะด่วนเลยนะฮะด่วนนะฮะผมต้องบอกแบบนี้ว่ามากันด่วนเลยราคาแบบลดแลกแจกแถมมาครับมาดูด้านนอกกันต่อมานะฮะอันนี้ก็มีนู่น Aston Martin 4,590,000 บาท Nürburgring ครับมา ตอนนี้ไล่หมดยังอ่ะมี M5 ด้วยโหผมรถผมโคตรเยอะ ติดมือฮะนี่ AP เจสกีมาด้วยใครอยากซื้อเจสกีขายเจสกีติดต่อได้นะฮะอ่ะ M5 1,59,000พอจาก 1,190,000 1,59,000พอ M5 นะครับ S 300 1,89,000นะครับ อ่ะไปกันต่อฮะ ไปกันต่อ Cayenne เราก็โปรไปแล้วนะอันนี้มาแค่289นะฮะ นี่1,89,000นะฮะโตโยต้าเวลไฟ1,89,000ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนครับ แลงโรเวอร์1,29,000ครับฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนครับ ดูรถป่ะครับ ให้เซลล์มาดูหน่อยนะฮะ ลูกค้ามาให้เชือดแล้วเอาเซลล์มาดูหน่อย นะฮะอ่ะ นี่เต่า 950,000 959หลังคาแก้วเคลื่อน 1,200 ไฟ LED ครับ ถูกจัด ถูกจัดนะฮะ
ถูกจัดน่ารักจัดนะ
นะฮะ FJ Cruiser 2,990,000 บาทลูกค้าฝากขายบอกลดไปเลยล้านหนึ่งเลยน้อง นะฮะ2,990,000 บาท Good Cat Good Cat ผมขายดาว 350,000ผ่อนต่อเบ็ดเสร็จประมาณ 800,000 กว่าบาท 850,000 860,000 เอง วันนี้คุณซื้อมือ2 700,000 กว่า 700,000 กว่า 800,000 ต้น นี่ผมได้ล้อได้สีด้วยถึงแม้คนอื่นจะไม่ชอบแต่กูชอบล้อแสนกว่าโรตีฟอร์มพร้อมยาง นะฮะ
ขอแก้ไขนะคะ คือทุกคนเนี่ยที่เห็นออร่ากู๊ดแคทคันเนี้ยเราก็จะบอกว่า เฮ้ยกำไรเลือกสีรถเหรอ
ไม่ใช่กูเลือก
กำไรเป็น <laughs> ไม่นะกำไรไม่ได้เลือกนะคะทุกคน
ครับ ครับผม
อะไรโดนจิตโดนใจเลือกสีนี้คะ
จะได้ไม่ต้องมีผู้หญิงมายุ่งกับผมไง
มันมีแต่คุณอะไปยุ่งกับผู้หญิง
นะอ่ะ GLC ครับ น่าจะจองแล้วนะแต่ก็ได้ไม่เป็นไร1,559,000นะฮะเครื่องเสียง600,000 Cayenne 1,999,000นะฮะ Cayenne 1,999,000มี E46 E46 พาไปดู E46 เฮียตีครับ เฮียตีโรจนะตีร้อยเดียว E46 ครับ2,500,000 ไอ้259,000เก็บสีให้เก็บภายในให้ขัดสีเคลือบแก้วให้หมดทุกอย่างฮะนะฮะ ไปกันต่อครับมีด้านหน้าอีกนิดหน่อยนะฮะ เวลไฟ859 เวลไฟ859นะฮะ แล้วก็ 350Z 1,090,000 บาทเปิดประทุน 1,090,000 บาทครับ นะฮะอ่ะอยากได้คันไหนติดต่อมานะฮะสำหรับท่านใดที่อยากได้รถยนต์มือสองจาก 300 Garagelife Showroom นะฮะฝากติดตามด้วยรถใหม่รถมือสองรถนำเข้าพันธมิตรผมเยอะนะฮะอย่างคุณตั้มเนี่ยที่พิมพ์ซูเปอร์เนี่ยเขาก็มีซูเปอร์เกียร์ธรรมดา 3,000 อยากได้ราคาดีๆติดต่อผมมาเดี๋ยวผมไปกดราคาคุณตั้มให้และเอาส่วนต่างมาเป็นกำไรผมยังไงแฟร์ๆป่ะ นะฮะก็สำหรับท่านใดที่เข้ามานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง Channel YouTube ด้วยวันนี้คำพูดอาจจะแซวคนนู้นคนนี้พูดจาไม่เพราะต้องขอโทษด้วยนะฮะเราก็เป็นการทำให้มันไลฟ์นี้สนุกมากขึ้นนะฮะเมื่อกี้แอบเห็นพี่บอสเบรกด้วยนะฮะก็เข้ามาพี่บอสเบรกเป็นพี่ชายที่ผมเคารพรักมากใครอยากไปทำเบรกนะฮะไปทำที่บอสเบรกได้เลยครับมั่นใจได้ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไปทำเบรกกับเขาแล้วก็ ดูแลดีเอางี้ดีกว่าเราคุยแบบนี้เราคุยได้เจรจาได้ราคาก็มีตั้งแต่ที่เรารับได้จนแบบว่าที่เราคิดว่าจะรับไม่ได้แต่ราคาก็ทำให้ในราคาพิเศษนะสำหรับท่านใดที่อยากจะไปทำนะฮะไปได้เลยนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยใครที่อยากสนใจส่งรถนะฮะเปิดมาเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ผมเปิดบริการทุกวันแวะมาได้เลยครับราคาเดือดทุกคันครับขายได้ขายให้ต่อราคามาสมเหตุสมผลผมปิดให้เลยครับสำหรับท่านใดนะฮะแล้วก็สิ้นเดือนนี้ฝากไว้ด้วยผมไปญี่ปุ่นครับอยากได้รุ่นไหนออเดอร์กันได้เลยครับสำหรับผมวันนี้แชมป์300ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องไล่ตาและเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแถมไม่อีก200,000